สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกๆท่านนะครับ ครับมื้อนี้ช่วงสายๆจักหน่อยนะครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางคือเก่าคือเดิมครับ เป็นแนวทางของเซียนเล็กนะครับย้ำโค้งสุดท้ายกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับเซียนเล็กก็ต้องขอโทษขออภัย FC นะครับ เข้ามาแต่เลขติดนะครับ FC ชุดประกบคู่ของเซียนเล็กก็ถือว่าหลุดไป ครับวันนี้เซียนเล็กได้มาแล้วนะครับเซียนเล็กบอกว่าปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็คลิปเดียวเลยนะครับเอา FC ก็มาติดตามกันว่า แนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนเล็ก 30 ครับธันวาคม 2566 นี้ แนวทางสิถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันซำใดนะครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิงมาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาด ข่าวสารแนวทางกัน ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงเฮาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับงวดนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยนะครับเซียนเล็กบอกว่าถ้างวดนี้บ่แตกก็ให้มันรู้ไป นะครับงวดส่งท้ายปีเซียนเล็กบอกอย่างสั่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาแล้ว เบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนเล็กแล้วนะครับก็คือนะครับแนวทางของเพิ่นงามนะครับงวดนี้นะครับเบิ่งแล้วแนวทางของเพิ่นงามอยู่ น่าจะมาแน่นอนคือเพิ่นว่านะครับ เพิ่นบอกเลยว่า ปล่อยเป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับเป็นคลิปเดียวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับเพิ่นบอกเลยว่า แนวทาง คลิปเดียวงวดนี้30ธันวาคมเพิ่นสิปล่อยคลิปเดียวแล้วก็ฟันเน้น เป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ แนวทางของเพิ่นก็แอดวิไลเบิ่งแล้วครับ งามน่าจะมาแน่นอนจริง ๆ นะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง สำหรับทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบเด้อครับ แต่ทางแอดวิไลกดหัวใจรัวๆให้ทุกคอมเมนต์นะครับเอาขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ สรุปโค้งสุดท้ายในคลิปเดียวเลยครับของเซียนเล็กนะครับ30ธันวาคม 2566 นะครับ ครับเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับของเซียนเล็ก รอสักครู่นะครับ ให้ทางเอ็ดวิไลนะครับได้เขียนให้บอโดนนะครับใส่เวลาบอโดนนะครับ เซียนเล็ก ย้ำโค้งสุดท้ายไปเลยนะครับ คลิปเดียวเด้อครับ FC เพราะว่า 30 นี่ 30 ธันวาคมนี่ เซียนเล็กบอกว่าย้ำโค้งสุดท้ายไปเลยคลิปเดียว เป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับ ครับ มาเบิ่งนำกัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ทางแอดวิไลเขียนให้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เลขวิ่งของเซียนเล็กนะครับ มาเบิ่ง เพิ่นวิ่งมางวดนี้นะครับ มี 0 มี 1 ครับ มี 6 มี 8 มี 9 FC บางท่านสิว่า เอาเลขวิ่งคือหลายตัวแท้ เพิ่นมีตัวเด่นให้นะครับ เพิ่นมีตัวเน้นให้อยู่นะครับ เพิ่นมีตัวเน้นให้ เซียนเล็ก เลขวิ่งนะครับ ก็คือเด่นไปที่ 6 ครับ 6 กับ 9 นะครับ 6 กับ 9 เลขวิ่งเพิ่นเด่น 6 กับ 9 เฮามาเบิ่งก่อนนะครับ ชุดจับคู่ เฮามาเบิ่งชุด 3 ตัวบนนะครับ ชุด 3 ตัวบนก่อนนะครับ 0 6 8 2 6 9 ชุด 3 ตัวมี 2 ชุดนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ มี 2 ชุดนะครับ มี 2 ชุดนะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวครับ <coughs> มาเบิ่งนำกัน <coughs> ชุด 2 ตัวครับ 68 69 ครับ 60 98 นี่คือแนวทางครับ เป็นบน บน บวกล่างนะครับ แนวทางเป็นบนบวกล่างนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ แนวทางของเซียนเล็กนะครับ เป็นบนบวกล่างนะครับ ครับ แล้วๆ นะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับ วิ่งนะครับ มี 0 มี 1 มี 6 มี 8 มี 9 ครับ เลขวิ่งเพิ่นมานะครับ แต่ว่าเซียนเล็กครับ เด่นไปที่ 6 กับ 9 นะครับ เลขวิ่งเด่นไปที่ 6 กับ 9 ชุด 3 ตัวครับ มี 2 ชุดนะครับ มี 068 269 แนวทางชุด 2 ตัวครับ เซียนเล็กจับให้นะครับ 68 69 60 98 นี่ครับ ตัวเด่นนะครับ เพิ่นมีตัวเด่นให้พร้อม ตัวเน้นให้พร้อมนะครับ เซียนเล็กเน้นสองคู่ครับ ครับ หนีบ่พ้นเลยครับ ก็คือ 68 ครับ คู่แรก คู่ที่สองคือ 69 สองคู่แข็งๆ นะครับ FC สองคู่แข็งๆ เน้นๆ กันเลย เอา มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น เอาครับ แอดวิไลสิทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยเด้อครับ เซียนเล็กบอกแล้วว่าย้ำโค้งสุดท้ายเลย คลิปเดียวจบนะครับ ก็คือครับเลขวิ่ง 0 1 6 8 9 เซียนเล็กครับเด่น 6 กับ 9 เลขวิ่งครับเด่น 6 กับ 9 ชุด 3 ตัวครับ 068 269 ชุด 2 ตัวจับคู่ให้แล้วครับ มี 68 69 60 98 ครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่างเด้อครับ เซียนเล็กเน้นให้สองคู่ครับ ก็คือ 68 กับ 69 นะครับ ตัวเลขแนวทางก็สิประมาณนี้ แอดวิไลก็ทวนตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องเฮา วิไลให้โชคทุกๆ ท่านนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องน้อยๆ ได้มีที่ยืนนำเพิ่นนะครับ เอา จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอา สุดท้ายนี้ ในวาระดีที่ใกล้ปีใหม่นี้ ให้ FC ทางช่องเฮา วิไลให้โชคทุกๆ ท่านนะครับ จงมีความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ